สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Prison Life นะครับไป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 ตอนนี้ผมก็เพิ่งเข้าเกมมานะ เข้าเกมมาก็โดนตำรวจไล่ยิงยับเลยฮะ วันนี้น้องเอิร์ธด้วยนะ วันนี้ผมก็เล่นกับน้องเอิร์ธนะแล้วก็น้องลอสด้วยมากันสองคนนะตอนนี้แล้วก็เพื่อนน้องลอสอีกคนหนึ่งนะเป็นสี่คนนะ ยังไงฮะน้องเอิร์ธให้ตามพี่ให้ตามน้องมายังไงเอ่ย อ่าอันนี้ทำอะไรเอ่ยเอาค้อนตีโถส้วมตีทำไมเนี่ยน้อง ตีโป๊ะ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 ผมไม่รู้นะว่าน้องเอิร์ธกำลังทำอะไรอยู่นะครับแต่ว่าผมก็จะรอดูแล้วกันนะ ทำอะไรนะเฮ้ย โอ้ยังไงเนี่ยโดดลงไปนะโดดใช่ไหมยังไงต่ออะ ทำยังไงทำยังไงมันคืออะไรอะ โดดเลยครับเอ๊ะทำไมพี่โดดไม่ได้อะ อ๋อหมอบแล้ว เอ๊ะหมอบไงตัว X ตัว Z อ๋อโอเคเข้าใจละ เข้าใจละเข้าใจละโอเคยังไงต่อสิ กดตัว C แล้วก็คานไปใช่ไหมเล่นไงอะ <laughs> เล่นไงอะเล่นไงอะ ตอนนี้ผมกำลังคานแอบอยู่ในท่อระบายน้ำนะครับ พี่ต้องคานออกไปใช่ไหมหรือว่าต้องย้อนกลับไปพี่ไม่รู้นะ ชึบชึบเออยังไงต่อสิพี่ไม่มีของเลยอะ ประกาศจากคุกนะครับอ้าวเรียบร้อยตอนนี้ตัวพี่ตันอะ ชึบเอ้าตัวพี่ติดอะ พี่ทำอะไรได้ไหมพี่ทำอะไรได้หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้ ติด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  ออกไปได้ด้วย เอาเอาแล้วไงติด <laughs> กลับหลังยังไงอ่ะพี่กลับไม่ได้อ่ะตัวพี่มันค้างอ่ะ อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคครับไปไปไปได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคตามน้องเอิร์ธไปนะ ไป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  ยังไงต่อสิ let's go ตามน้องเอิร์ธไปใช่ไหมแล้วก็ อ้าวขึ้นเหรอฮะอ๋อขึ้นไปข้างบนเหรอ ไม่ใช่ดิ พี่อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อโอ้โหมีทางลับด้วยสุดยอด อันนี้ยืนได้แล้วใช่ไหมไปฮะต่อยังไงสิแล้วก็หมอบแล้ว โอ้โห สุดยอดพี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันมีทางลับข้างข้างในด้วยอะ ยังไงต่อสิ รู้สึกว่าจะเป็นทางท่อระบายน้ำนะครับเฮ้ย เกมนี่มันล้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ย ไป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  อือฮึ รู้สึกว่าจะมีทางขึ้นไปข้างบนอีกนะครับขึ้นไปดูสักหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยเรามาโผล่ไหนเอ่ย เรามาโผล่เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตอนนี้เราออกจากคุกได้แล้วเนี่ย ถามจริง โอ้ ยังไงต่อสิ ประกาศได้เวลาสำหรับนักโทษทุกคนและหมอบจิ๊บเฮ้ยหมอบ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  ผมก็ไม่รู้นะว่าเล่นยังไงนะตามน้องเอิร์ธไป เอ๊ะทำไมตัวน้องเขาวิ่งไวจังเลย ไงต่อสิ ออกแล้วออกแล้วไปต่อไปต่อฮะ ชิบ ชิบอ๋อกด control วิ่งไวโอเคครับอ้าวน้องเอิร์ธไปไหนละ น้องเอิร์ธ พี่บอกไม่โอเคยังไงต่อสิ ตอนนี้รู้สึกว่ากระโดดไปเลยเหรอ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมีรถมารับด้วย มีรถมีรถมีรถ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบชนเกือบชนเกือบชน อ่าฮะยังไงต่อสิ ไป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  รู้สึกว่าเกมนี้น่าจะต้องเอาชีวิตรอดออกจากคุกใช่ไหมครับแหกคุกเนาะ ยังไงต่อยังไงต่อฮะ โอ้ตอนนี้เราหนีออกมาจากคุกได้แล้วนะสุดยอดครับ พี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันออกอย่างนี้ได้เนี่ย ยังไงต่อสิ กดรีตัวเลยครับรีตัวเหรอ โอเคตอนนี้พี่ reset ตัวแล้วนะถ้าพี่ reset ตัวนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย อ๋อเราจะมาเกิดใหม่ใช่ไหม โอเคน่าสนใจนะ แล้วก็ยังไงอ๋อมีปืนด้วย มีปืนเอ้ยผมได้ เอ เค มาด้วยมา มี เอ เค สี่สิบเจ็ด มี เอ เค สี่สิบ เฮ้ย แล้วตอนนี้ผมมี เอ เค สี่สิบเจ็ด แล้วนะแล้วก็ลูกซองใช่ไหม ผมจะเอาอ๋อเก็บได้สองปืนนะครับ อันนี้ลูกซองแล้วก็ เอ เค นะผมจะใช้ เอ เค ดีกว่า Let's go ยังไงสิ อันนี้อะไรเอ่ยคลิกอ๋อมีรถด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมเป็นผู้ซ้อนเลยกันนะ กดเข้ากดเข้าโอเคยังไงต่อสิ Let's go น้องเอิร์ธลุยเลย ไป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  อุ้ยน้องเอิร์ธเล่นเก่งนะเนี่ยพี่ยังไม่รู้เลยว่าแบบนี้มันเล่นยังไงนะ เฮ้ยน้องลอสเป็นไงบ้างเนี่ย ตุยหรือยังอ๋อยังอยู่นะ โอเค ผมว่าที่นี่มันก็กว้างเหมือนกันนะครับ ชนชนอืมกระโดดมามาดีจึ๊บจึ๊บหมดแม็กหมดแม็กหมด ยิงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาสองหนึ่ง โดนโดนแล้วโดนแล้ว เก็บตำรวจเก็บตำรวจอืมเรียบร้อยครับ ตุย เก็บปืนมาด้วยสุดยอดครับไปไปกันต่อนะ โอเคไป ลุยไปเลยนะน้องเอิร์ธ คือเราจะต้องแหกคุกแล้วก็กำจัดผู้คุมใช่ไหม โอเคผมเริ่มเข้าใจแล้วนะ อุ้ยชน <laughs> อ่าไปไปไป ไปได้ต่อเฮ้ยโอ้โหกระโดดต้นไม้ได้ โอเค สุดยอดเกมนี้มันล้ำเหมือนกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเฮ้ย ข้างหลังข้างหลัง จุ๊บ มาดีมาดีมาดีอุ้ยอ้าวพี่ตุย พี่ตุยโอ้โหเรียบร้อยพี่โดนจับไปแล้วตอนนี้ผมตุยเลยนะกลับมาเกิดใหม่อะสวัสดีครับโอ้สวัสดีลูฟี่คงด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับไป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 เราจะแหกคุกไปด้วยกันนะคือไม้ม็อบนี่หาจากไหนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม้ม็อบหาจากไหนครับเนี่ย เดี๋ยวถามน้องแป๊บหนึ่งนะตอนนี้พี่เป็นโจรหรือพี่พี่จะโอ้ยเดี๋ยวถามน้องแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้พี่เป็นโจรหรือว่าเป็นตำรวจเนี่ย น่าจะเออตำรวจใช่ไหม เอาโจรเหรอครับ <laughs> โจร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 โอเค เราจะได้ไปเก็บผู้คุมนะ เดี๋ยวลองดูสักหน่อยฮะจึ๊บ มีปืนหรือเปล่ามีปืนหรือเปล่า โอเคจะไปฆ่าใครก็ได้ let's go มามามาเอาตำรวจก่อนเลยมันเคี่ยวมานานนะ เราต้องไป คุมกำเนิดเขา let's go มา เราจะมาเราจะมาช่วยเพื่อนนักโทษที่ยังหนีไม่ทันนะ โอเคตำรวจไปไหนหมด เก็บยิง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 เก็บปืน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 สวย ระวังด้วยนะระวังด้วย นี่นี่นี่ ยิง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 เรียบร้อย ลงลงลงเราต้องช่วยกันนะอ้าว โทษทีนะครับลูฟี่นี่กระแต่ตอนนี้พี่เป็นพี่เป็นโจรนะครับ พี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ดีมาดี หลบให้ดีนะหลบให้ดี ตอนนี้พี่เริ่มเข้าใจแล้วพี่เป็นโจรแล้วนะ นี่มากระโดดยิงกระโดดยิง เราคนเยอะกว่าเราลุมเราลุมเราลุม ชึบชึบ ชึบ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตัวพี่เผิดนั่งมา โดนพี่ขอโทษนะครับ เฮ้ยสวยสวยสวย เก็บอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่หนีก่อนนะตอนนี้ตัวพี่เลือดน้อยอ่ะ เดี๋ยวขอรีเลือดแป๊บนึงนะ ไม่ปลอดภัยนะ ไม่รู้ว่าเกมนี้มันรีเลือดได้หรือเปล่านะฮะ ลองดูนะ ลูฟี่พี่ขอโทษนะครับแต่ว่ารอบนี้เราเป็นศัตรูกันนะฮะ <laughs> พี่ก็ไม่อยากยิงเลย <laughs> รอบนี้พี่เป็นโจรนะ ชึบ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  พี่เติมเหรอไม่ได้เติมครับ ไม่ได้ เติมครับ โอเคตอนนี้พี่พี่ โอเคตอนนี้พี่เข้าใจแล้วนะตอนนี้เลือดเรามันสามารถรีได้นะรีเรื่อยๆฮะ คือหลังจากที่เราฆ่าตำรวจแล้วเนี่ย ปืนตำรวจมันก็จะตกนะ อ้าวน้องเอิร์ธตุยละ โอเค ยิงยิงยิง คนนี้ก่อนคนนี้ก่อนคนนี้ก่อน เรียบร้อย ถ้าเราฆ่าตำรวจได้แล้วเนี่ยปืนจะตกนะครับแล้วก็เพื่อนนักโทษเนี่ยจะได้ปืนไปใช้เนาะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบเกือบ เฮ้ยผมโดนอะไรหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เกือบตุยเมื่อกี้นี้เลือดเหลือนิดเดียวแอบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบอ้าวเรียบร้อยตุยเลย นี่เขายิงผมจากไหนวะ เอาปืนมาจากไหนกัน เอามาจาก ตำรวจนี่แหละ เอาโมเตอร์พีมโอ้โหเรียบร้อยตุยเลย ช่วยพี่หน่อยอ้าวพี่ตุยแล้ว อย่าปืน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  ชิบชิบ ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยลูฟี่คุงลูฟี่คุง <laughs> อย่าเพิ่งยิงพี่ <laughs> รอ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  เราต้องรอให้มีตำรวจล้มก่อนนะครับเราจะได้ไปเก็บปืนได้เนาะ โอ้ย ตำรวจจะไม่ล้มนะตอนนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่นี่เก็บมันเก็บมันเก็บมันยิงยิงกำจัดตำรวจหน่อย เออเรียบร้อยพี่ขอปืนนะครับ ปืนปืนปืนเอาเก็บไม่ทันนะ เก็บปืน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 เก็บเก็บ โอเคพี่ได้ปืนมาแล้วนะ ขอบคุณลูฟี่คุงด้วยที่ให้ปืนพี่นะครับ จึ๊บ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  โอ้เดี๋ยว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  ยิงอยู่ โอ้ยโดนลุมโดนลุม มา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  อืมปืนไฟฟ้าไม่เท่าไรหรอกครับ รอบนี้โจรเยอะกว่าเนาะ Let's go let's go น้องๆ เออเก็บปืนไปเก็บปืนไป ฟังตำรวจแล้ว เล่นเป็นโจรนี่สนุกนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยยิงจากไหนอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขายิงจากไหนเนี่ยผมมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวรอเลือดรีแป๊บหนึ่งนะ วิถีกระสุนมันมาจากกำแพงอ่ะ ยิง ชิบชิบชิบ มาดีน้อง จะเก็บพี่เหรอ โอ้ยอยากมีตายก่อนแล้วเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวโอ้ยโดนจับกลุ่มฮะ <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ก็จะคุกโอ้ยโดนจับอีกแล้ว